มาเป็นกรณีที่ลูกของทางคุณผู้หญิงเขาถูกทำร้ายครับผม
เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับพี่
เรื่องราวคือน้องที่เพิ่งย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ได้ประมาณ
ยี่สิบ วัน
ได้ประมาณยี่สิบวันยังไม่รู้จักกับทางผู้ก่อเหตุเลย ว่ามีอะไรยังไงกันยังไม่ทราบชื่อด้วยกัน แต่ในวันที่ไปโรงเรียนเนี่ย ทราบว่าวันนั้นเนี่ยครูประจำชั้นเนี่ยที่จำเป็นต้องเข้ามาสอนเนี่ยไม่เข้า อ่าทำให้ไม่มีครูในห้องที่เกิดเหตุ แล้วทางลูกของทางนี้ก็ถูกทำร้ายในห้องเรียน โดยมีการปาลูกเทนนิสใส่หน้า แล้วเข้าที่บริเวณดวงตาทำให้เลือดออกที่ลูกตาดำ
เป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้น้องเขาอาการ
ตอนนี้อาการของน้องคุณหมอก็บอกว่ายังโดนแสงโดนแสงและยังมีการปวดตาแล้วก็ยังมีเลือดซึมอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วจะส่งผลกระทบอะไรในอนาคตไหมครับ
หมอบอกโอกาสจะเป็นยังไงบ้าง
ส่งผล ก็คือส่งผลค่ะ ก็คือว่าตัวดวงตาของน้องเนี่ย ก็คือเกิดการฉีกขาด หรือว่าเรียกว่า Eye Recession เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยทำให้น้องเนี่ยมีภาวะที่จะเป็นต้อหิน ก็คือฉีกขาดแบบที่ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ เป็นเนื้อเยื่อที่ไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้แล้ว น้องก็จะต้องมีภาวะแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตอะค่ะ
ตอนนี้ทางผู้ปกครองทางโรงเรียนเนี่ยมีการเยียวยาบ้างไหมครับพี่
ยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรมาครับ
วันนี้นี่เรามาแจ้งความนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการยังไงบ้างครับได้แจ้งมาไหมครับ
คือเนื่องจากคดีเป็นคดีเกิดกับเด็กนะครับเป็นผู้กระทำความผิดก็ว่าไปตามกฎหมายของการดำเนินคดีกับกับเด็ก อ่าทางโทษทางอาญาอะไรอย่างที่รู้กันกับเด็กเนี่ย โทษอะไรก็ไม่ได้มีหนักมาก หรืออาจจะ ในทางคดีก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ ครับผมเนื่องจากเป็นเด็กแต่ทางนี้ทั้งนั้นที่มาแจ้งเนี่ยเพื่อต้องการได้รับความยุติธรรม อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งว่าลูกเราอยู่เฉยๆและถูกทำร้าย ต้องการทำให้สังคมได้ทราบด้วยว่า เหตุอะไรที่โรงเรียนเนี่ยที่เรามอบอำนาจปกครองบุตรให้ชั่วคราวในระหว่างที่อยู่โรงเรียนเนี่ยทำไมโรงเรียนไม่ช่วยดูแลลูกทำไมโรงเรียนปล่อยปละละเลย
ในการคัดกรองเด็กเนี่ยคือหรือว่า เด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยคือโรงเรียนเขาได้มีการตรวจตามีอะไรอย่างนี้ไหมพี่
อ่ะก่อนเข้าโรงเรียนแจ้งว่าไงบ้าง
ก็คือตอนแรกอะค่ะ ก็มีการสอบถาม เพราะว่ามันเป็นโรงเรียน โรงเรียนไทยจีน อินเตอร์ อังกฤษ ประมาณนี้ เราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยเรียนระบบจีนมาก่อน ก็มีการสอบถามแล้วแหละว่า ว่าเราจะ พบเจอแบบไหนบ้าง เขาบอกว่าจะมีการสุ่มตรวจกระเป๋า แล้วก็มีการคัดกรองผู้ปกครองเข้ามาเรื่องความปลอดภัย ระบบ safety การเข้าออกโรงเรียนต่าง ๆ แล้วก็ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา แล้วก็ตอนแรกที่คุยกันก็เหมือนกับว่าจะเข้มงวดกวดขันเรื่องความปลอดภัย แต่ว่าพอเรื่องจริงเนี่ยลูกเข้าไปลูกก็เริ่มบอกแล้วว่าโรงเรียนเริ่มไม่มีความปลอดภัยเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เริ่มมีเห็นความรุนแรง ของการกระทำของเด็กในโรงเรียนยังไงบ้าง จนกระทั่งมาเกิดเหตุกับลูกเรา เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วโรงเรียนในระดับนี้มันมันควรจะปลอดภัยมากกว่านี้ตามที่เราเคยคุยกันก่อนที่จะเข้ามาสมัคร แต่พอเรื่องจริงเนี่ยพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยโรงเรียนก็โต้ตอบช้ามาก แล้วก็ขาดการดูแลแบบอย่างหนักเลยอะค่ะ คือผู้ปกครองต้องเป็นคนถามไถ่เองว่าเด็กเป็นยังไงเด็กอยู่ตรงไหน หรือว่าขั้นตอนการทำงานของโรงเรียนกับเราเนี่ยก็ไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ก็คือไม่ค่อยดูแลรับผิดชอบแหละ แล้วก็ ตัวน้องเองก็ ก็ก็ก็สาหัสคือเสียใจด้วยว่าทำไมถึงโดนทำร้าย เพราะน้องไม่เคยมีประวัติเรื่องแบบนี้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะมั่นใจให้ลูกเราเรียนโรงเรียนนี้ต่อได้หรือไม่
ตอนนี้ก็มีความคิดว่าเราน่าจะต้องมองหาโรงเรียนใหม่ เพราะว่าจากระบบความปลอดภัยที่เกิดขึ้น แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเราดูแลตัวเอง เรา เรารักษาเอง เราแก้ไขปัญหาเอง เราก็มองแล้วว่าโรงเรียนเนี้ยไม่น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากให้อันเนี้ยเป็นเคสตัวอย่างด้วยว่าการที่เราส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนคุยเราจะคุยกันแล้วว่าระบบความปลอดภัยมันจะสูง แต่เรื่องจริงมันก็คงตรงกันข้าม แล้วเราก็คงคิดว่าเราต้องย้ายโรงเรียนนะคะ เพราะว่า เรายังไม่เชื่อมั่นว่าโรงเรียนที่มีนโยบายแบบนี้ หรือแม้กระทั่งว่าเกิดเรื่องแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีนโยบายการจัดการที่ปลอดภัยกับเด็กเนี่ย เราก็ไม่มั่นใจจะให้ลูกเราเรียนต่อค่ะ
และในชั่วโมงเรียนตอนนั้นนี่คือที่ลูกเราโดนเนี่ยได้มีปัญหาอะไรกับเด็กโรงเรียนนี้
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ ตอนที่เกิดเรื่องน้องไม่ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนั้นที่ไปเจอลูกเนี่ยตามไปเจอที่โรงพยาบาล น้องก็บอกแค่ว่าน้องปวดตาเจ็บมากหลังจากที่เกิดเหตุ แล้วมาทราบทีหลัง หลังจากนั้นมาระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์แล้วว่าเกิดจากการที่ผู้กระทำเนี่ยซึ่งเป็นเด็ก ต่างชาติเนี่ยนะคะ คือเขามีความไม่พอใจอะไรบางอย่าง ซึ่งลูกเราอ่ะไม่รู้เลยว่าไปสร้างความไม่พอใจให้เขายังไง เพราะลูกเราเนี่ยเป็นฝ่ายยอม ยอมในการกระทำที่เขาสั่งมาตลอด จนก็คิดว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ในฝั่งเขา แล้วก็กระทำการรุนแรงออกมา ซึ่งลูกเรายังไม่รู้เลยว่ามันสาเหตุมูลเหตุมาจากอะไร
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยมีการพูดคุยกันไหมแล้วอ่ะผู้ปกครองครูนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
เคยมาเจอที่โรงพักหนึ่งครั้ง
ตั้งตั้งแต่เกิดเหตุอะค่ะ คือเราอะต้องเป็นฝ่ายไปติดต่อสอบถามโรงเรียนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ในความเป็นจริงอะโรงเรียนควรที่จะบอกเราแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ควรจะติดต่อผู้ปกครองฝั่งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาพบหรือว่าอย่างน้อยเบอร์ติดต่อเราที่มีกับโรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองสามารถโทรหาเราได้ตั้งแต่วินาทีแรกแล้วที่ลูกเขาทำแต่ว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนฝ่ายเข้าไปโรงเรียนเอง แล้วก็สอบถามว่ามันเกิดอะไรแล้วเราจะติดต่อผู้ปกครองฝ่ายนั้นยังไงแล้วก็ไปโรงเรียนโรงเรียนก็ยังไม่ให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้จนกระทั่งเราต้องมามาแจ้งความกับที่โรงพัก เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจในระบบการจัดการของโรงเรียน แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่า เอ่อเด็กต่างชาติที่ว่านั้นน่ะพ่อของเขาจะจะเป็นใคร ตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร แล้วก็รู้ว่าเป็นกลุ่มต่างชาติ เราก็มีความหวาดกลัวค่ะ ว่ากลุ่มนั้นจะสร้างความอันตรายให้กับลูกเราเมื่อเราเราเราเกิดเรื่องแบบนี้แล้วอะ
เรามีข้อสงสัยอะไรบ้างไหม จากตัวโรงเรียนผู้ปกครอง
เบื้องต้นเท่าที่สอบถามโรงเรียนตอนแรกแจ้งว่าเวลาเด็กไม่อนุญาตเด็กนำอะไรเข้าไปติดตัวเข้าไปในโรงเรียนแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ใช้ก่อเหตุในร่องในครั้งนี้ก็คือลูกเทนนิส ซึ่งเราสอบถามโรงเรียนว่าเด็กเอาเข้าไปได้อย่างไร มีการบกพร่องตรงไหนในการตรวจค้นตัวเด็กก่อนเข้าโรงเรียนหรือตรวจสอบเด็ก ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะทราบแต่ว่าไม่ได้ตรวจ เด็กถึงเอาลูกเทนนิสเข้าไปทำร้ายคนอื่นได้ และนอกจากกรณีของลูก ของน้องคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ย ล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งทราบในห้องของลูกสาวอีกห้องนึงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกว่าเพื่อนมีถูกพักการเรียนไป เพราะว่าเพื่อนไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ก็ก็รวมกันทำร้ายเพื่อนอีกหนึ่งคน ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ทราบว่าการจัดการของโรงเรียนเนี่ย จากที่เด็กเล่าเนี่ยโรงเรียนมีการจัดการยังไง แต่ลูกพอเข้าไปอ่ะเขาก็เริ่มบอกแล้วว่าที่โรงเรียนเนี้ยมันมีความรุนแรงให้เห็นอยู่บ่อยๆ แล้วก็การจัดการของครูเนี่ยก็แค่ตักเตือน หรือว่าให้หยุดพักการเรียนไป แต่ว่าลงเป็นประวัติ probation หรือว่าพักการเรียนหรือว่ามีมาตรการเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ป้องกันให้เกิดแบบนี้อีกเนี่ยเราก็ยังไม่เจอ อย่างในเคสนี้ก็
คือเป็นน้องคนเดิมใช่ไหมที่ที่ว่าเขาก่อเหตุ
เออเป็นคนละคนค่ะ แต่อย่างเคสเนี้ยตอนแรกโรงเรียนก็แจ้งว่า
อ๋อมีเคสอื่นด้วยในโรงเรียน
ใช่ค่ะ อย่างเคสเนี้ยตอนแรกโรงเรียนอ่ะ วันแรกก็บอกว่าเขาอะทราบเขาดูจากคลิปแล้วเขามองว่าเด็กอะมีเจตนาที่จะปาใส่ลูกเรา เขาก็บอกว่าเขาอะจะต้องมาตรการลงโทษขั้นเด็ดขาด ซึ่งตอนแรกอะเราก็โอเคกับมาตรการการลงโทษเขา แต่ว่าพอผ่านมาเนี่ยด้วยความที่เราก็ไปรักษาลูกต่อ เขาก็เปลี่ยนนโยบายของเขาเป็นให้เด็กคนนั้นอะกลับมาเรียนเหมือนเดิม แต่แค่สลับห้อง แล้วก็แล้วก็มีการพาเด็กสองคนที่ที่เป็นผู้กระทำกับถูกกระทำเนี่ยมาเจอกัน เราก็มองว่าไอ้นโยบายต่างๆของเขาที่เขาทำโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต หรือว่าผิดข้อตกลงที่คุยกันไว้เนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ตอนแรกโรงเรียนบอกใช่ไหมว่าจะไม่ให้เจอกัน
ใช่
สุดท้ายมีการ บอกให้เด็กสองคนมาเจอกันและมีการตั้งคำถามกับลูกของเราว่ายังไงนะ
ใช่โดยที่ไม่ได้บอก ใช่เขาตั้งคำถามกับลูกเราว่า เอ่อเพื่อนมาขอโทษเนี่ยลูกเราจะให้อภัยไหมคือแต่เราอะมีการบอกเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องอะมีภาวะ ที่เครียดจากการที่เขาพักรักษาตัวจากจากการเจ็บป่วยที่เขาไม่เคยเลยอะค่ะคือคือดวงตาเนี่ยเขาก็บอกเขาแล้วว่าเราไม่ต้องการให้พบเจอโรงเรียนก็รับปากแล้วว่าไม่เจอแต่สุดท้ายวันแรกของการที่น้องกลับไปเรียนเนี่ยก็คือ principal เขาเนี่ยก็ ถามน้องสองครั้งว่าน้องไปไหมน้องบอกน้องไม่ไปแต่โรงเรียนก็บีบบังคับเป็นครั้งที่สามว่าไปไหมทำไมไม่ไปจนจนน้องก็คือไปไปถึงก็ไปเจอคำถามว่าแล้วน้องจะให้อภัยผู้ก่อเหตุได้ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็บอกเขาแล้วว่าน้องเนี่ยคือยังไม่ได้อยากไม่พร้อมที่จะเจอแล้วก็ต้องไปตอบคำถามว่าให้อภัยได้ไหมให้อภัยได้ไหมซึ่งตรงเนี้ยทรายมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ที่ควรกระทำอะค่ะ
ตอนนี้คือส่งผลกระทบกับตัวน้องอะไรบ้างครับในชีวิตประจำวัน
หนึ่งก็คือเรื่องสภาพจิตใจ ตอนนี้เขาไปเรียนด้วยความหวาดกลัว ทุกวันนี้เขาก็ต้องปกป้องกันตัวเอง คือเราก็ต้องทำตั้งแต่การส่งการรับ เราก็มีความรู้สึกว่าโรงเรียนไม่ปลอดภัย เราต้องมอบหมายให้โรงเรียนเนี่ยเก็บตัวน้องไว้ จนกว่าผู้ปกครองจะไปรับเอง แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตน้องยังมีอาการปวดตาอยู่ น้องยังต้องเข้ามอนิเตอร์หาหมอ
ภาวะที่แล้วน้องก็
ต้องตรวจต่อเนื่องเรื่องของภาวะต้อหิน ซึ่งอันนี้มันก็จะส่งผลว่าอนาคตน้องก็จะต้องถูกการผ่าตัดหรือรักษาในแบบที่ที่ตามอาการของภาวะต้อหินต่อไป ซึ่งน้องยังอายุแค่ สิบสองอะค่ะ จริงๆแล้วน้องก็ไม่ควรจะเจอเหตุการณ์แบบนี้จากการที่ ที่อยู่ดีๆก็เกิดจาก ใครที่มาตั้งใจทำร้ายแบบนี้อะค่ะ
ครับขอย้อนกลับไปคือเรื่องมาตรการความปลอดภัยเนี่ยสำหรับโรงเรียนนานาชาติเนี่ยผมอยากทราบว่าเออค่าเทอมเนี่ยที่เราเสียไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ค่าเทอมปีหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบหกแสนกว่านะคะ ก็เกือบเจ็ดแสน หกแสนกว่า เกือบเจ็ดแปดแสนได้ ก็คือเหมือนจะต้องมีค่ากิจกรรมต่างๆ แต่ว่าอันนี้เราก็เพิ่งย้ายมา เจตนาที่เราย้ายมาเราก็เล็งเห็นว่าเขาเป็นโรงเรียนจีน เราก็เลยมองว่าโอเค ถ้าลูกเราหันมาเรียนจีนอังกฤษ มันก็อาจจะมีประโยชน์ในอนาคต ตอนนั้นเราไม่ได้คาดคิดเลยว่ากลุ่มสังคมที่เราเจอชาวต่างชาติที่เราเจอ หรือว่าปัญหาที่เราจะเจอมันจะเป็นแบบนี้อะค่ะ
อยากฝากอะไรอีกไหมพี่ของโรงเรียน
ก็อยากฝากถึงโรงเรียนนะคะว่าจริงๆแล้วโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ทุกคนโดยส่วนมากก็รู้จัก ก็อยากให้โรงเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อเด็ก แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อผู้ปกครองมากกว่านี้ ไม่ใช่เฉพาะเคสของน้องอะนะคะ ทรายมองว่าทรายเพิ่งย้ายมาได้ ยี่สิบ วันยังเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาที่คุณรับลูกของทุกๆคนเข้าไปเรียนเนี่ย พ่อแม่ของแต่ละคนทราบไหมว่าลูกเนี่ยอยู่ภาวะที่เสี่ยงอันตรายยังไงบ้าง แล้วก็การจัดการของคุณคำพูดที่คุณพูดไว้ว่าน้องปลอดภัยว่าน้อง น้องอยู่ได้โดยที่ไม่มีอะไรต้องกังวล เรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่ ผู้ปกครองทุกท่านควรจะรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีความปลอดภัยเสมอไปอะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่น้องสามารถพกเข้าไปเรียนโดยที่ไม่มีการตรวจ หรือแม้กระทั่งว่าพฤติกรรมที่น้องเคยกระทำแล้ว แล้วก็ถูกเก็บนักเรียนกลุ่มนี้ไว้ โดยที่ไม่มีมาตรการเด็ดขาด แล้วเกิดซ้ำเกิดแล้วเกิดอีกแบบนี้ ทางโรงเรียนมองว่ามันจะอันตรายกับเด็กคนอื่นๆยังไง เราก็ต้องการให้ผู้ปกครองทุกคนรับทราบ แล้วก็ระวังช่วยกันระวังค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดกับใครอีกเลย
ตั้งใจแบบได้ที่หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าความที่เขาเพิ่งย้ายโรงเรียน เราก็คุยกันว่า เออ เราต้องตั้งใจนะ เพราะว่าภาษาจีนก็เป็นเรื่องใหม่ของบ้านเราอะไรอย่างงี้ ก็ให้ลูกตั้งใจ ซึ่งน้องอะไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาคำแรกที่เราถามเขาอะคือฮอปทำไมฮอปไม่ลุกล่ะลูก คือทำไมฮอปไม่ลุกหนี มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาปา ฮอปก็เขาพูดว่าแบบ น้องก็เขาพูดแหละว่าแบบ หม่ามี้ฮอก เอ่อ ลูกไม่รู้ว่า ว่ามันจะเป็นการตั้งใจปาใส่จริง ๆ คือเขาไม่รู้เรื่องจริง ๆ ว่า ว่ามันเกิดความไม่พอใจตอนไหน หรือทำไมต้องมาทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาไม่รู้อะค่ะ
ผู้ก่อเหตุนี่ก็อายุไล่เลี่ยกับน้องไหมสิบสอง
สิบสองใช่ค่ะ
ชั้นเดียวกัน
ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คือเราไปโรงเรียนด้วยความที่เรายังไม่เคยถูกโรงเรียน
อ่า
invite เข้ากรุ๊ปผู้ปกครอง
อืม
เรายังไม่รู้จักใครในโรงเรียน แล้วก็จนถึงวันเนี้ยแม่ก็ไม่ได้อยู่ใน group ผู้ปกครองเลย ไม่รู้ว่าเราจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นในห้องยังไงว่า ลูกคนอื่นเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม หรือว่า คือเขาก็บล็อกเราทุกช่องทาง จนถึงวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครคือผู้ปกครองในห้อง แล้วก็เรา เรา เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเรามากนักอะนะคะ
มีเตรียมความคิดที่จะชดใช้เอ่อเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับโรงเรียน
คือตามความรู้สึกแม่เนาะ ก็คงเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยของน้องว่า
อืม
น้องไม่ได้ ไม่ได้ควรจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วน้องต้องเจอภาวะแบบนี้ไปตลอดชีวิตอะ เคยตั้งคำถามกับโรงเรียนว่า น้องอะมีผลตรวจออกมาว่าน้องต้องเจอแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตอะ โรงเรียนจะมีความคิดเห็นรับผิดชอบยังไง เขาก็บอกได้แค่ว่าเขาให้เป็นค่าเทอม
อ๋อ
หนึ่ง เทอมหรือ หนึ่ง ปี ซึ่งแบบทรายว่าทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันน่ะว่าลูกโดนแบบเนี้ย
ยกเว้น
เราให้ค่าเทอม หนึ่ง เทอมเหรอ ให้ค่าเทอม หนึ่ง ปีเหรอ คือ มันชดใช้กันได้ไหมกับสิ่งที่น้องต้องเจอแบบเนี้ยอะค่ะ
อืม
แล้วคุณก็เป็นโรงเรียนดังอะ
ครับ
คุณก็ไม่คิดเหรอว่าสิ่งที่คุณทำมัน มันไม่ ไม่ถูกหลักเลยอะ
อืม
อืม เป็นใจเขาใจแม่ทุกคนแหละ ถ้าเจอลูกตัวเองโดนทำแบบเนี้ย ทรายก็เชื่อว่าไม่มีใครรับได้อะ
ครับ ครับ
รักษาของน้องที่ออกมาเนี่ย มันก็เกินจากค่าเทอมเทอมหนึ่ง
นี่เฉลี่ยเป็นประมาณประมาณต่อปีนะประมาณต่อปี ซึ่ง นึกออกไหม มอบลูกให้เขาไปดูแล เสียเงินไปเกือบล้านอย่างเงี้ยแล้วผลที่ออกมาแบบเหมือนแทบไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรอ่ะ
อืม อืม
ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่เป็นกิจจะลักษณะ จนกระทั่งว่าเป็นคดีกันแล้ว จนกระทั่งเมื่อวานเลยแหละ
อา
จนเมื่อวานเขาถึงทำเหมือนกับส่งข้อความมาเป็นหลักฐานว่าเขาจะใช้วิธีการแบบนี้นะ แต่คือเขารู้แล้วไงคะว่า ว่าเรามาถึง process นี้แล้ว
อืม
แต่ก่อนหน้าเนี้ยตอนขั้นพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เงียบ
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีจดหมาย
อืม
ไม่ได้มีการจัดการอะไรให้ลูกเรา
แต่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดจริงอ่ะคือเป็นการบังคับให้เด็กไปเจอกันนี่แหละแล้วไปถามว่า
อืม
อ๋อ
ให้อภัยเพื่อนได้ไหม
คือวันนี้เรา
อืม
ซึ่งมันไม่ควร
จะไม่ไกล่เกลี่ยแล้วใช่ไหมพี่จะดำเนินการให้ถึงที่สุด
คือตั้งแต่เกิดเรื่องนะ ทรายยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอเด็กผู้กระทำเลย อย่างถ้าเป็นพ่อแม่เราปกติเกิดเรื่องเราก็ต้องพาลูกเรามา
อืม
พ่อแม่เขาก็ยังไม่ได้มา
ขอโทษ
พ่อแม่เจอแล้วเจอพ่อเด็ก
เจอ
พ่อ เจอพ่อเนี่ยเพราะตำรวจเรียกมาวันนั้นค่ะ
อ๋อ
ตอนก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้ ไม่ได้เจอ มาเจอก็คือ
น่าจะเจอพ่อเขากับทนายเขามั้งที่มา
พ่อเขากับทนาย
อืม
แล้วก็ส่วนตัวเด็กเนี่ย ทรายยังไม่รู้เลยว่าเด็กคนเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงหรือ
อืม
เป็นยังไง ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยพามาขอโทษหรืออะไรเลย
คือก็ฝากไปถ้าเขายังประสงค์ที่จะมีเจตนาที่อยากจะ เยียวยา
อืมแล้วก็ถือ
ชิปส่งไลน์ไปให้ชิดเลยก็ได้เดี๋ยวชิดไปเบอร์เองอ่ะ
ใช่พี่ชิดยืนคุยหน่อยนะยืนคุยหน่อย
บอกแล้วลองมากันปุ๊บเลยกันสอนอ
มอไซค์ มอไซค์
บอกแล้วลองมากันปุ๊บ
แต่ตอนแรกจะตอนตอนแรกจะไปไทยรัฐแต่ว่าตอนนั้นยุ่งก็เลยไม่ได้ทำอะไร
ได้ได้ได้
แต่ว่าได้ภาพเขามาที่เขาเบลอไว้ให้
เอออะไรให้ผมส่งส่งเป็นไฟล์มาเลย
เดี๋ยวลองไฟล์ส่งไปก็ได้
ฝาก
รอบแรก
ลงแล้ว
สองรอบสองวิ่งสอง ไปอ๋อวิ่งสาม
ฝาก
รอบแรก
ลงแล้ว
สองรอบสองวิ่งสอง ไปอ๋อวิ่งสาม
เนี่ยเนี่ย
โดนโดน แต่พี่ปอกลับมาหน่อย
นี่ก็พยายามไม่ดูคลิป
เนี่ย พี่คุยน้องมันร้องเกือบทุกรอบอะเพราะลูกกลายเป็นแบบเหมือนเด็ก
หวาดระแวงเลยใช่ไหมตอนนี้กลัว
อาจจะไม่ถึงคำว่าพิการแต่มันใกล้เคียงว่าพิการถาวรเนี่ย อืม
คือตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ใครดูคลิปเลยเพราะว่า
อืม
น้องนั่งอยู่กับพี่
อืม ทำใจได้ไหมครับคุณแม่ตอนหลังจากดูคลิป
ไม่ได้ก็คือไม่ดูคลิปเลยอะค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือ เหมือนเราเราก็ process เรื่องความถูกต้องทวงความยุติธรรมให้ลูกแต่ว่าทุกครั้งที่ดูคลิปอะ เราก็จะเสียใจที่ลูกเราอะ ไม่ทันได้ป้องกันตัวเลยคือน้องนั่งอยู่ในห้องเรียน แล้วน้องก็ ก็ทำการบ้าน น้องไม่ได้ผิดอะไรตรงนั้นเลย